ตอนนี้มาบริจาคน้ำนะครับให้ผู้ประสบภัยนะฮะ นะครับก็มาเป็นกลุ่มนะฮะ เป็นกลุ่มนะครับ มากันเป็นกลุ่มนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> วันนี้มากันเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเป็นทีมเลยนะครับไปบริจาคกันนะครับ พี่ๆร่วมบริจาคน้ำกันนะครับ เดี๋ยวเราไปกันครับ
เวลานั้นก็ลำบากกันหมดออก น้ำท่วม
ตอนนี้เราจะขนน้ำไปคันเดียวกันนะครับ ก็จะทำงานผ่านน้ำไป ครับตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับ เราอยู่บ้านม่อนหินขาวนะครับ กำลังเดินทางไปจุดที่ ร่วมบริจาคนะครับ ทางค่อนข้างที่จะคับแคบนะครับ ครับตอนนี้เรากำลังบริจาคนะครับ
ไก่ทอดไก่ทอด ไก่ทอดไก่ทอด ไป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 เรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยขยายได้ยังเดี๋ยวลูกพี่ ลูกพี่ยืนลูกพี่ยืนเดี๋ยวผมถ่ายขยาย อ่าอ่ายาย
นะครับ ขอบคุณครับ ดีครับ
ครับ
ตอนนี้มีผู้คนออกมาจากบ้านนะครับมาทยอยรับน้ำ ครับ
มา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  อ่าคนละแพ็คคนละแพ็คมาเลย
ถ้าขึ้นรถยายจะเอาบริจาคคะแนน
ประจำเอาคนละแพ็คเดี๋ยวตั้งมีตั้งไหนมาเห็นอยู่ อ่าคนละอันคนละอัน ผมมีหลายคนอยู่อ่ะ
น้ำนะครับ
ครับคนละแพ็คครับได้ยังได้ยังคนละแพ็คครับ
ครับ
ไก่ไก่ผมไปไหนหรอบริจาคคนละครับ
เอออยู่อยู่ลงแพ็ค
ก็สภาพยังมีน้ำอยู่นะครับน้ำยังไหลอยู่
มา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 
ครับน้ำดื่มครับ
ครับ
ครับ
กำลังมีกำลังมี
ครับน้ำดื่มครับ
พี่เอาพี่เอา เอาแบ่งกันแบ่งกันเด็กๆเอาไปมันหนักมันหนักแบ่งแบ่งกัน
ครับ
นั่งรถไป
ครับผม ครับ
เอาไม่ถูก
ครับ
ก็ได้ไหม เอาเอา มันมีตะกร้าหลังอ่ะ
โอเค ได้ก่อนโอเคครับ
ไปไป
เอานั่งครับ เอาได้แล้วเนาะครับครับครับ
ครับตอนนี้เรา ก็เข้ามาในซอยนะครับก็ รอบนี้เป็นรอบที่สองนะครับที่เราแจกกันนะครับในหมู่บ้านนะฮะ อำเภอสบปราบนะครับ ตอนนี้น้ำก็ยังเหลืออยู่ประมาณสองคันรถนะครับเราก็จะแจกให้หมดนะฮะ
น้ำดื่ม โอเคครับ ครับ ครับคนละแพ็คครับคนละแพ็คครับ
เอามา
ครับ ครับ
มาแล้วไป
ครับ ครับคนละแพ็คครับผมครับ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 
ครับ ลูกพี่พอยัง
ครับ
ไปก็น่าไป
ครับ
ตารออยู่ พี่ เรียกเรียก
ครับ
แจกเรียนเนาะ
บ้านกหลวง
อ้าวว้าว
ครับ
ครับ
ครับคนละแพ็คครับผมคนละแพ็คครับคนละแพ็คครับเดี๋ยวในบ้านในบ้านในบ้าน
ครับ
เดี๋ยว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 
ไปเดินไป
ครับ
อ่าเดินไปหารถมาหาอยู่ที่
ครับ
ข้างหลังข้างหลัง
ครับ
น้ำใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลือนิดหน่อย
ครับ
ยายมา
ครับยายมา
ผู้สื่อยายไปเลยยายสื่อยายมา
ยายมายายมา
เออ
ครับน้ำเดิมครับ น้ำเดิมน้ำเดิม ครับน้ำเดิมครับน้ำเดิม
มามา
ครับ ครับ นักนักนักเด้อนักเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละไป
ครับ ครับผมเดี๋ยว
นี่น้ำเหลือนิดหน่อย นะครับ
บ้านหลังนี้อยู่
เรามากันหลายสายนะฮะ ก็ตอนนี้จะเป็นสายอีกเส้น
น้ำเดิมครับน้ำเดิม
นั่งเราพี่
น้ำเดิมครับ ครับผม ครับ
ต้องรู้ค่ะ
ครับน้ำเดิมครับ
น้ำเดิมครับ
น้ำเดิมครับคนละแพ็คครับ
มาเลย
มาเลยครับคนละแพ็คครับ ครับ ครับ
ไปหน้าเลย
เลย
นี่นี่ ดีเลย
อ่ารถพ่วงกัน พอหน้ามันพ่วงนะ
อ่า
ครับ
ยาย
ครับ
ครับขอบคุณนะครับ
โอ้ ครับ ครับผมครับครับ โอเคครับโอเคไปเลย
เลี้ยงสี่แพ็คห้าแพ็ค
อีกห้าแพ็คนะครับตอนนี้ อันนี้ขวดย่อยมันแตกแล้ว
น้ำครับน้ำไหมครับ
น้ำเดิมครับน้ำเดิม
ครับ เหลือสี่แพ็คนะครับสี่แพ็ค
เอาเหลืออีกหนึ่งแพ็ค
ครับนี่นี่นี่ครับ
ข้างหน้าเลยเด็กรอ
ครับนั่นเลยเอาให้เลย น้อยน้อยมาน้ำน้ำ
เออ
พอดีอ่ะ
เป็นของคนน้อย เอา
ครับผมครับผม
เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับผม